Hi everyone วันนี้จะมาพูดเรื่อง คิดยังไง กับ คนที่ไปรับปริญญาและไม่รับปริญญาอยากรู้อ่ะแล้วพี่อ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รับปริญญานะเพราะว่าตอนนั้นวันที่รับปริญญาคือบินไปสิงคโปร์กับแฟนพี่ก็คือ ถามว่าบินไป รับปริญญาดีไหมก็ดีดีตรงที่ว่าเรามีภาพติดอยู่ที่ฝาผนังแบบเรารับปริญญากับราชวงศ์ <laughs> ราชวงศ์ก็คือเป็นกษัตริย์ไทยบ้างนั่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สถานที่เขาเรียกว่าแล้วแต่ว่าใครจะเป็นคนให้พระเทพบ้าง ฟ้าชายบ้างหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือถามว่าภูมิใจไหมทุกคนมันจบมาก็ภูมิใจแหละบางคนจบมาเพื่อเนี่ยนี่คือปริญญานะแต่จริงๆมันเหมือนการโชว์อย่างหนึ่งนะอันนี้เขารู้สึกแบบเหมือนโชว์เนี่ยลูกฉันก็จบปริญญานะเอาจริงๆปริญญาถามว่ามีไว้ก็ดีนะก็ดีไงแต่ถามว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เอาจริงๆมันมีประเด็นที่ไทยใช่ไหมว่า ถ้าไม่รับปริญญาไม่มีภาพถ่ายอย่างเงี้ยหรอแล้วแบบไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่รับเข้าทำงานอันนี้มันเป็นตรรกะที่แบบว่ามันเป็นไปไม่ได้อะจริงๆบางคนอ่ะเขาไม่ได้ดูแบบว่า ต้องดูแบบมีภาพจบใส่ชุดคุยนั่นนี่อันเนี้ยเอาไว้แค่ติดฝาผนังบ้านแค่นั้นอันนี้จริงพี่ก็ไม่มีรูปติดฝาผนังบ้านนะพ่อกับแม่พี่จบปริญญาทั้งสองคนนะมีรูปมีอะไรก็คือเป็นเกียรติเป็นหน้าเป็นตาว่าจบปริญญามีชุดคุยใส่รับกับ รู้สึกว่าตอนนั้น พ่อกับแม่พี่น่าจะรับกับฟ้าชาย แต่ที่มหาลัยที่พี่อยู่ก็คือมหาลัยสารคามอ่ะก็คือรับกับพระเทพก็คือเป็นคนที่คนไทยโปรดปรานเนี่ยแล้วก็คือพระเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พี่ถามว่าอยากไปไหมก็อยากไปแต่พี่อยากได้ยินว่าพระเทพเนี่ยก็คือแบบแจก ปริญญาบัตรเนี่ยคือแบบเหนื่อยมากจนแบบตอนนั้นแกก็รู้สึกว่าเหมือนแกก็ไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยเหมือนแบบงานหนักคือแกก็ต้องมาแจกจ่ายแบบเป็นความยินดีแบบมีนิสิตจบใหม่มีนักเรียนจบใหม่อะไรเงี้ยจบไปอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปยอดแล้วก็เวลาซ้อมอ่ะก็น่าจะประมาณ3วันไหมพี่จำไม่ได้นะที่มหาลัย3วันก็คือก็ต้องแต่งหน้าแต่งผมใส่ชุดนิสิตแล้วก็ไปตื่นแต่เช้าไปจัดแจงครับ ใช้เงินค่อนข้างทุกอย่างทุกอย่างใช้เงินแล้วพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่จบไปอ่ะ ที่ไปรับปริญญากันนะใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่เคยคำนวณไหมอ่ะเคยคำนวณไหมว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ทั้งต้องเอาญาติพี่น้องมาด้วยนั่นนี่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยใช้เงินไปเท่าไหร่อยากให้คอมเมนต์มากๆเลยที่พี่ไม่ไปรับปริญญาเพราะอะไรรู้ไหมนั่นเหมือนกับว่าพ่อกับแม่พี่อ่ะเขาก็แยกทางกันใช่ไหม แล้วแต่ชวนพ่อจะให้พ่อมารับปริญญาหรือจะให้แม่ดีอะไรแต่ส่วนมากพี่ก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าก็แบบอยากให้แม่มาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบแบบรู้สึกว่าเราสบายใจที่แบบแม่มาอะไรแม่ก็แบบดูแลให้ทุกอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าแบบ ฝ่ายพ่อมาก็บอกว่าเดี๋ยวย่าจ่ายให้ทุกอย่างอะไรก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายก็อยากให้มาทั้งสองฝ่ายเลยนะแบบมารวมกันก็กลัวจะตีกันตายก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีเหตุผลอย่างหนึ่งนะที่แบบก็ไม่ได้อยากแต่อย่า จะมารูปภาพก็แค่รูปภาพแค่นั้นเองแบบมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แฟนพี่เขาบอกว่าทำไมยูไม่บอกล่ะว่ายูรับปริญญาฉันก็ไม่ได้อยากรับอยู่แล้วอ่ะเสียดายเงินอะไรเอาเงินที่แบบแบบไป เขาเรียกว่าเอาเงินที่ไปแบบถ่ายรูปเอาเงินไปเที่ยวดีกว่าอะไรเงี้ยเปิดประสบการณ์ดีกว่าแล้วครั้งนั้นก็คือครั้งแรกในชีวิตที่พี่บินไปสิงคโปร์ คือครั้งแรกที่บินไปสิงคโปร์มันดูโลกกว้างมากอะไรอะไรที่มันไฮเทคเทคโนโลยีมากอะไรที่มันแบบดูดีในสายตามากคือโอ้โหต่างกับบ้านเราเลยคือมันต้องไปเปิดโลกมันไม่ได้อยู่ในกาลาแลนด์นะ <laughs> ไม่ได้อยู่แค่ในกาลาแลนด์อย่างเดียวอะไรเงี้ยเอาจริงๆอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะ ที่แบบ จะรับหรือไม่รับแต่คนส่วนมากมักจะรับใช่ไหม เพราะว่ามันเหมือนเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติของวงตระกูลอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะว่าถ้าสมมติว่าพี่มีลูกเงี้ยใช่ไหมล่ะแล้วลูกจบปริญญาอะไรเงี้ยจะแบบรับไหมไม่รับก็สิทธิ์ของเขาอะไรแต่ว่า รับก็ดีนะเป็นมีรูปติดพ่อแม่ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่สามารถบังคับเขาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบอยู่กันครอบครัวนั่นนี่เขาอยากรับเขาอยากโชว์แบบอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยเหมือนบางคนอาจจะแบบไม่ได้มาเพราะว่าทำงานติดหรือว่าแบบมีคนดีลอย่างเช่นเรียนไปเรียนมามีคนดีลทำงานแบบหลังจากจบกว่าจะมา รับปริญญาก็เกือบ ครึ่งปีหรืออะไรเขาก็ทำงานอยู่นั่นนี่ก็ไม่สามารถมาได้หรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาไปต้องมีทำจัดการธุรกิจของเขาพ่อแม่เขานั่นนี่เขาไม่สามารถมาได้อะไรเงี้ยเอาจริงๆอ่ะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ รับปริญญาเกือบเท่าไหร่3 ปีเสร็จแล้วอ่ะ3 ปี แล้วไปเอาปริญญาบัตรกับมหาลัยเขาก็ถาม <laughs> อะไรนะถามเลขนิสิตก็มีบัตรเลขนิสิตอะไรเงี้ยเขาก็ยังเก็บเอกสารนั้นให้เราอยู่ก็ได้เหมือนกันกับเพื่อนทุกอย่างก็มีเล่มแล้วก็มีสมุด เหมือนกันพี่ยังมีอยู่นะรูปนะแต่ต้องหาก่อนพี่จำไม่ได้ว่ารูปแบบมันอยู่ไหน คือเล่มกับปริญญาบัตรพี่ก็เก็บไว้ที่บ้านไม่ได้เอามานี่หรอก เพราะว่าไม่รู้จะหอบมาทำไมใช่ไหมล่ะ ก็รู้อ่ะตัวเองจบ แล้วก็มีอะไรนะทรานสคริปต์หรอแบบจบมาได้เกรดเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แค่นั้นเวลาเราไปสมัครงานก็ใช้แค่นั้น แต่พี่ไม่เคยสมัครงานเลย ไม่เคยทำงานแบบบริษัทไม่ได้เคยเป็นแบบลูกน้องใครอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ก็เลยรู้สึกว่า มันวัดกันได้ด้วยเหรอว่ารับปริญญาหรือไม่รับปริญญา มันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าแต่ละคนนะว่าเป็นยังไง เอาจริงๆมันอยู่ที่คนมากกว่าไม่ใช่แบบจบปริญญาแล้วต้องรับปริญญาบัตรอย่างเดียว บางทีคนเรามันมีเหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเคอะ เขา บางคนอะเขาอะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจฉันจบปริญญานะอะไร พี่อาจจะไม่ได้ภูมิใจมากว่าจบปริญญาแบบแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราแบบเดียวดายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นแกะดำมั้งก็เลยรู้สึกว่าอ่ะรับก็ได้ไม่รับก็ได้ แต่พี่อะก็คือวางแผนเพราะว่าแฟนพี่เขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้แล้ว เพื่อจะไปสิงคโปร์ ก็จะแบบทิ้งตั๋วเครื่องบินหรอแล้วก็ไปรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าคนจะเรียกว่า ทำไมไม่ไปรับปริญญามันสำคัญกว่านะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้แบบมีอะไรพิเศษขนาดนั้นแค่แบบรับปริญญาแล้วก็ต้องซ้อมใช้ความพยายามความอดทนอะไรมันเป็นแค่แบบฟอร์มมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งอะของคนไทยที่แบบต้องทำอะเอาจริงๆอะพี่ก็แบบนอกคอกอะก็ไม่ได้ไปรับปริญญาแต่ไปเที่ยวสิงคโปร์แทนอะคิดดูคืออันนี้จริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยรับปริญญาจริงๆเขาก็เก็บมาให้เราอยู่แล้วแล้วก็ไปขอพี่อ่ะเคยไปคือพี่อ่ะไปขอนะเดี๋ยวพี่จะติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะพี่อ่ะไปขอใบปริญญาบัตรจากมมสมหาสารคามแหละพี่ก็จบจากนั่นแหละก็ไปขออยู่ที่ตึกทะเบียนอะไรเงี้ยเขาก็ให้มาปกติมันก็ไม่ได้มีปัญหาถามว่าสมัครงานนั่นนี่มันอยู่ที่คนบุคคลมากกว่าหางานนั่นนี่อะไรเงี้ยจะทำงานแนวไหนทำคือคนเราอ่ะจบมาสายอาชีพ เรียนตามสายอาชีพก็ไม่ใช่ว่าจะทำงานตรงสายอาชีพทุกคนรุ่นน้องพี่หลายๆคนบางคนก็ จบจากสาขาที่พี่เรียนเหมือนกันก็ไปเป็นทหารเป็นตำรวจบ้างสอบตำรวจอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไปอีกแนวนึงแนวทางนึงคือไปคนละทางเลยไม่ได้เรียนตรงสายน้อยคนมากๆที่จะเรียนตรงสายที่พี่เรียนประมงนะ มันน้อยมากๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะการจ้างงานอัตราการจ้างงานมันน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแข่งขันกันใช่ไหมเขาก็ไปหาอย่างอื่นทำทุกวันนี้มันทำได้ทุกอย่างอะ worldwide แล้วก็อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมันสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนพี่อะพี่ก็มาทำ YouTube พี่ก็ทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรใช่ไหมก็ทำอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆก็ใกล้จะแสน sub แล้วนะกด subscribe ด้วย <laughs> ใกล้จะแสน sub อ้อนวอนอ้อนวอนก็จะแสน sub แต่พี่อ่ะบางทีอ่ะมันไม่ใช่เป็นตรรกะที่แบบว่าถ้าไม่รับปริญญาแล้วจะไม่ให้ทำงานมันเป็นอะไรที่มันขัดแย้งกันมากคนเราไม่ได้ดูที่ว่ารับปริญญาคนเราเวลาทำงานมันดูที่ผลงานไงทำงานเนี่ยก็คืออยู่ที่บุคคลบุคคลไป <laughs> อันนี้จริงไหมคือไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ย รับปริญญาแล้วได้งานเลยแต่คนรับปริญญาทำงานไม่ดีก็มีอะไรเงี้ยคือแบบมันก็แบบสองแง่มันรู้สึกมันสองแง่อันนี้ก็เลยแบบอย่าไปคิดมากอะไรขนาดนั้นถ้ารับแล้วพ่อแม่พอคือแบบอ่ะ happy ที่จะทำเพื่อพ่อแม่พ่อแม่ก็อยากให้ลูกจบมีหน้าเป็นตามีรูปถ่ายก็เข้าใจอันนั้นก็เข้าใจอันนี้ก็สิทธิ์ของเขาส่วนมากคนจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ป่ะเกือบ 100% อาจจะเป็นอย่างนั้นเลยนะพี่อาจจะเป็นแค่แบบ 0.1% ที่แบบไม่ได้เป็นรับอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้แบบสนใจว่าต้องไปนะแล้วค่าใช้จ่ายในการ รับปริญญาก็สูงด้วยเพราะว่าแถมคนเยอะแล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิดเอาจริงๆนะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดรับไม่รับมันอยู่ที่สิทธิ์ของเขาบางทีการไปรับเขาอาจจะติดโควิดก็ได้เขาอาจจะเสี่ยงกับตัวเองอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็คือจริงๆอ่ะไม่ควรรับหรอกก็ส่งให้นักศึกษาที่บ้านเลยก็ยิ่งดีใช่ไหมล่ะมันก็ลดการสัมผัสถามว่ามันเป็นธรรมเนียมก็จริงอ่ะเข้าใจนะว่าเป็นธรรมเนียมแต่บางทีมันก็ต้องเข้าใจว่าโลกมันก็เร็วเหมือนกันมันไม่ใช่ช้านะมันแบบพัฒนาตัวเองได้เร็วเหมือนกัน ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนั่นแหละคืออีกเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่า รับไม่รับมันก็ไม่ได้มีผลแตกต่างกันเลยมันก็เลยสิทธิ์ของเราเราอยากจะรับหรือเราจะอยากจะไม่รับแต่พี่อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยคนที่เขารับปริญญาเขาเสียค่ารับปริญญาไปเท่าไหร่ ตอนที่รับปริญญานะตั้งแต่ซ้อมมา3 วัน ค่าห้องค่าแต่งหน้าค่าจิปาถะค่าเลี้ยงน้องอีกอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าเท่าไหร่แต่ที่แน่อย่างน้อยต้องมีเงินมากกว่า10,000อ่ะ10,000อ่ะ คือหายแบบหายแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ถามว่า เป็นรุ่นพี่ก็ต้องเลี้ยงรุ่นน้องใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อย10,000ก็ยังไม่พอนะพี่รู้สึกว่า10,000ก็ยังไม่พอเพราะต้องจ่ายค่ารูปค่าอะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เขาไปรับปริญญาเขาเสียเงินกันเท่าไหร่ ลองย้อนลองไปดูนะใครที่รับปริญญาแล้วอะลองคอมเมนต์หน่อยนะอยากรู้มากคืออยากรู้ว่าเขาใช้เงินเท่าไหร่ในการค่าใช้จ่ายตั้งแต่ ซ้อมมานั่นนี่จ่ายค่าน้องแล้วเแบบไปเลี้ยงน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จกี่หมื่น <laughs> อยากรู้ว่าคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย